ไม่จำเป็นต้องใช้ธงตาหมากรุกชี้ตัวแชมป์ความเร็ว ได้เวลาทบทวนความคิดเกี่ยวกับความเร็วและพบได้ในที่ไม่มีใครคิด วิธีการที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดในการวัดความเร็วและระยะทางในอวกาศก็คือความเร็วแสง ทุกๆวันแสงใช้เวลา แปด นาทีในการเดินทาง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านกิโลเมตรจากดวงอาทิตย์มาให้ความอบอุ่นแก่โลก ส่วนดวงจันทร์อยู่ใกล้กว่า แสงจึงเดินทางจากโลกไปยังดวงจันทร์ในเวลาเพียงหนึ่งวินาทีซึ่งน้อยกว่าการเต้นของหัวใจ หากรถวิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะต้องใช้เวลา ห้า เดือนครึ่งในระยะทางเดียวกัน ระยะทางในอวกาศวัดจากเวลาที่แสงเดินทาง กล้องดูดาวฮับเบิลของนาซาค้นพบซูเปอร์โนวาอยู่ในกาแล็กซีที่ใกล้ที่สุดเพียง เจ็ดพันห้าร้อย ปีแสงนั่นเป็นเพียงพริบตาเดียวในประวัติศาสตร์โลก มาดูกาแล็กซีที่อยู่ใกล้เราร่างกายมนุษย์คือตัวอย่างของความเร็วทุกวินาทีร่างกายจะผลิตและฆ่าเม็ดเลือดแดง สิบ ล้านเซลล์เทียบได้กับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่าของจำนวนหุ้นซื้อขายต่อวินาทีในตลาดหุ้นนิวยอร์ก นี่เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจ ในการจามของมนุษย์มีความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงปฏิกิริยานี้ใช้กล้ามเนื้อของใบหน้าคอและอก มันมีความรุนแรง การจามทำให้เกิดแรงดันในร่างกายมากเสียจน คุณไม่สามารถลืมตาได้ เคราเป็นเส้นขนของมนุษย์ที่เติบโตเร็วที่สุดถ้าผู้ชายทั่วไปไม่โกนเครามันจะยาวถึง สิบ เมตรตลอดช่วงชีวิต ก่อนคุณลูบคางเพื่อคิดปฏิกิริยาบางอย่างของมนุษย์มีความเร็วกว่าที่คิด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เออร์นี่ ฮิลเป็นเจ้าของสถิติความเร็วของการชักปืนยิงเมื่อได้สัญญาณเขาใช้เวลา ศูนย์จุดสองศูนย์แปด วินาที ยากที่จะเชื่อว่าเวลาน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีสามารถตัดสินการทำฟาวล์ของนักวิ่งเร็วโอลิมปิก เวลาระหว่างการยิงปืนกับการออกจากแท่นออกตัววัดด้วยตัวเซ็นเซอร์มันใช้เวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีที่เสียงปืนจะเดินทางถึงหูนักวิ่งและมีปฏิกิริยา ความเร็วไม่ได้มีแต่ในมนุษย์ แมลงจิ๋วขนาด หก มิลลิเมตรเรียกว่าเพลี้ยกระโดดดำสามารถกระโดดได้เร็วมากจนทำให้เกิดแรงจีกว่า สี่ร้อย นักบินที่ขึ้นไปถึงวงโคจรยังรู้สึกถึงแรงจีน้อยกว่า ห้า เมื่อมันกระโดดกล้ามเนื้อขาจะมีแรงส่งให้ขึ้นไปถึง สี่ เมตรต่อวินาทีนั่นเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เท่าของนักกีฬากระโดดสูง บางครั้งอาจไม่ต้องใช้ขาในการกระโดด มีงูชนิดหนึ่งในมาเลเซียที่ปรับตัวจนอยู่ในที่มืดและกินค้างคาวเป็นอาหาร งูชนิดนี้สามารถพุ่งตัวในอากาศอย่างรวดเร็วจนเรดาร์ของค้างคาวจับไม่ได้คุณจะได้เห็นความเร็วอันน่าทึ่งในการพุ่งตัวและบางครั้งแม้แต่เรดาร์ก็ยังหาไม่พบ